สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Albert Academy นะครับ ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อ Albert นะครับ วันนี้ใน YouTube วันนี้จะมารีวิวซีรีส์ New Amsterdam นะครับ ที่เป็นซีรีส์ที่ฮอตฮิตใน Netflix แต่มียาวนานใน NBC มาสักพักแล้ว จะเกี่ยวกับ Leadership ล้วนๆเลย เราจะแกะฉากแต่ละฉากแต่ละฉากออกมา เพื่อมาให้ทุกคนที่นี่ดูว่า เฮ้ย Leadership เนี่ยมันเรียนรู้จากซีรีส์เรื่องนี้ยังไง เพราะว่าตั้งแต่ตัว trailer หนังแล้วเนี่ยผมเห็นเลยว่าหมอคนนี้ที่เป็น Medicine Director เนี่ยผอ.คนใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงองค์กรด้วยภาวะผู้นำยังไง และหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากจนผมติดดูงอมแงมเลย แต่ว่ามันได้เรื่องราว Leadership เยอะมากๆเลยงั้นทุกท่านนี่ลองมาติดตามกันดู เรามาแกะเป็นฉากๆเลยครับว่า ภาวะผู้นำในการปรับเปลี่ยนองค์กรนั้นจากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ มาติดตามกันเลยครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้ New Amsterdam มันมีบริบทยังไงบ้าง New Amsterdam เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เปิดมายาวนานมาก เป็น Public Hospital ก็คือเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนผู้บริหารมา 5 ครั้งละ ทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าผอ.คนก่อนเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพ จนทางบอร์ดของโรงพยาบาลเนี่ยเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ จนมาถึงคนคนนี้แหละ ชื่อ Max Goodwin Max Goodwin เนี่ยเป็นหมอแล้วก็เป็นผอ.ที่เริ่มเลยด้วยการไม่ใส่สูทใส่ชุดของหมอเขาเรียกว่า scrub นะครับผมไม่แน่ใจภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะแต่ว่าใส่ชุดของหมอเนี่ยไปเข้าประชุม จนหลายๆคนถามว่าทำไมไม่ใส่สูททำไมไม่ใส่เขาบอกว่าเขามาด้วยจุดประสงค์ในการเป็นหมอ แล้วอยากให้โรงพยาบาลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงงั้นวันนี้คุณลองจินตนาการนะว่าโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่ที่มีพนักงานเยอะแยะมากมาย มีตั้งแต่ดูแลคนคุกอยู่ในนั้นศาลอยู่ในนั้นในโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่มาก แล้วพนักงานเยอะมากเนี่ยคนคนเดียวที่เป็น medical director ผอ.จะปรับเปลี่ยน culture องค์กรยังไง จากโรงพยาบาลที่หากินจากประชาชน เป็นโรงพยาบาลรัฐที่ช่วยประชาชนอย่างแท้จริง แล้วในภาวะผู้นำเนี่ยเขาทำได้หลายหลายอย่างเลยนะครับ ในการพลิก องค์ประกอบของโรงพยาบาลจนเป็นโรงพยาบาลที่ช่วยคนได้จริงๆ ตามจุดประสงค์ของ Max Goodwin ผอ.คนใหม่คนนี้ครับ ฉากแรกที่ผมจะพูดถึงคือตั้งแต่ episode 1เลยของซีรีส์เรื่องนี้เลยก็คือฉากถ่ายเลือดนะครับ New Amsterdam เนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ทำมายาวนาน แล้วก็มีหลายๆแผนกเนี่ยหากินจากประชาชน โดยเฉพาะแผนกหมอผ่าตัดหัวใจ เขาเรียกว่า billing คนได้เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขามี insurance แล้วเขาคิด insurance ประชาชนได้ง่ายมาก จ่ายยาที่มันแพงๆได้เหมือนกับโรงพยาบาลทั่วไปในเมืองไทยเองก็มีหลายๆที่ สิ่งที่ผมบอกคือว่าเขาเข้ามาครั้งแรกเลยเขาเรียกทุกแผนกเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยนะครับ แล้วเขาให้ทุกคนที่อยู่ในแผนกผ่าตัดหัวใจเนี่ยยกมือขึ้น หลังจากนั้นไล่ออกหมดเลย
Anyone in the cardiac surgical department, please raise your hands. Don't be shy, just get them up there. Great. Great, thank you. You're all fired.
เหตุผลเพราะว่าแผนกเนี้ยเป็นแผนกที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น ชอบที่จะคิดเงินเกินค่าผ่าตัดแพงๆ ลูกค้าหรือว่าคนไข้ไม่ต้องการผ่าตัด เขาก็ยังคิดให้คนไข้เนี่ยผ่าตัดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ได้ค่าหมอค่าฟรีอะไรอย่างนี้ วันนี้เขามาด้วยจุดประสงค์นะครับ อยากที่จะให้โรงพยาบาล New Amsterdam เนี่ยช่วยประชาชนอย่างแท้จริง งั้นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในฉากนี้คือตัดเนื้อร้าย วันนี้ในองค์กรของเราเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนองค์กรของเราให้ดี มันจะมีอยู่หลายหลาย culture ในองค์กร ทั้ง culture ที่ดีและ culture ที่ไม่ดี ถ้าวันนี้เรามี double standard เรามีคนที่เราต้องการให้ดีคือคนขยัน และอีกกลุ่มหนึ่งคือคนขี้เกียจ และเรายังคงเลี้ยงคนขี้เกียจเอาไว้ คนขยันก็ไม่มีทางได้ผุดได้โผล่ในองค์กรของเรา งั้นสิ่งที่ดรกูดวินได้ทำตั้งแต่แรกเลยก็คือว่า เพื่อที่เขาจะปรับทิศทางขององค์กรของทั้งหมดเนี่ยให้ไปทิศทางของการช่วยเหลือคนไข้อย่างแท้จริง ในโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลนี้ เขาเลยตัดสินใจตัดเนื้อร้ายออกทั้งที่แผนกนี้เป็นแผนกหาเงิน แล้วก็แผนกที่เขาเรียกว่า lucrative คือได้เงินเยอะที่สุดในองค์กรของเขาเลย นะครับแล้วเขาก็ตัดสินใจตรงนี้ จนที่เป็นเลขาของผอ.คนเก่าๆเนี่ยตกใจเลยว่าโหคุณมาวันแรกคุณก็ไล่คนออกเลยเหรอแต่ผมบอกให้เลยครับ นี่คือ lesson leadership หรือการเรียนรู้ leadership ที่สำคัญมากๆเลยคือว่าผู้นำที่ดีต้องกล้าตัดสินใจ ต้องเด็ดขาดต้องมีจุดยืน ถ้าไม่มีโตไม่ได้อย่างแน่นอน นี่คือสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนองค์กรคุณไม่ใหญ่หรือเล็ก คุณก็ต้องกล้าตัดสินใจเหมือนดร.กูดวินคนนี้ ที่กล้าตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อเปลี่ยนองค์กรไปในทิศทางที่ใช่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อเขาล้างเลือดแล้ว เขาก็เริ่มไปหาคนที่ใช่มาเป็นหัวหน้าแผนก ตั้งแต่คุณหมอชื่อคุณชาร์ปทำเรื่องเกี่ยวกับมะเร็ง หรือดรเรโนที่เป็นหมอผ่าตัดหัวใจเหมือนกัน แต่มีจุดประสงค์ที่ไม่คิดคนไข้แพงๆ เลยบอกเลยว่าเขาอะมีโอกาสที่จะคิดคนไข้แพงได้เยอะ แต่ว่าเขาตัดสินใจไม่คิดเพราะว่ามันไม่ได้เป็น best interest หรือว่าได้ประโยชน์สุดกับคนไข้เขาก็เลยทำแบบนั้น จนเขาก็recruit กลับมางั้นวันนี้ครับผมได้เรียนรู้เลยว่าการเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนคนเดียวไม่ได้ ต้องมีหลายหลายคนช่วย งั้นวันนี้ครับประเด็นแรกคือ 1. ล้างเลือด แผนกไหน ไม่ work ตัดออกให้หมดนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วเขาก็สร้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาฆ่าแผนกนั้น แล้วก็ทิ้งมันไป แต่เขาดึงดรเรโนคนนี้มานะครับ ที่เป็นหมอผ่าตัดหัวใจเนี่ยที่มีอุดมการณ์เดียวกับเขา และให้คนนี้เป็น department head แล้วก็สร้างแผนกขึ้นมาใหม่
Because there's other ways to help people than lecturing.
ให้ recruit คนมาที่มีจุดประสงค์เดียวกัน งั้นวัน นี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือว่าจะเปลี่ยน culture องค์กรต้องกล้าโชะเชือดไก่ให้ลิงดู
I'm firing you. You to run the cardiac surgical department. There is no cardiac surgical
หลังจากนั้นต้องหาคนที่ใช่
There is one.
มาเป็นเสาหลักในองค์กร เพื่อเปลี่ยนแปลงองค์กร งั้นตั้งแต่ episode แรกของ New Amsterdam นี้ เราจะเห็นเลยว่า Max Goodwin เนี่ยแสดงภาวะผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากในการตัดสินใจเลือกผู้นำที่ใช่ แล้วก็ถ่ายเลือดที่ไม่ใช่ออกไป จน New Amsterdam เริ่มมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้ เหมือนกับคนที่เป็นโรคมะเร็ง ต้องฆ่าเชื้อโรคก่อน แล้วค่อยรักษาอีกทีหนึ่ง งั้นตอนนี้หลังจากนี้ Max Goodwin จะเริ่มมารักษาแล้วครับว่า New Amsterdam จะกลายเป็นโรงพยาบาลรัฐ ที่ช่วยเหลือคนได้จริงๆยังไง
Why do you care about me so much?
Because you're a good doctor, which is why I can't figure out why you'd rather give lectures to semi-retired physicians than actually provide care to patients.
I'll see you next week.
Come back in 48 hours or don't come back at all.
ฉากต่อมาเนี่ยมันเป็นฉากที่แม็กซ์กูดวินเริ่มที่จะอยากช่วยเหลือคนไข้อย่างแท้จริง แต่การที่เขาจะช่วยเหลือคนไข้อย่างแท้จริงเนี่ยเขาต้องให้ culture ของ New Amsterdam เนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วงั้นวันนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีองค์กรและเราอยากให้องค์กรของเรามีจิตวิญญาณบางอย่างขึ้นมา มันไม่ได้เกิดจากการที่จะออกนโยบายแล้วก็ใส่นโยบายอย่างเดียว เช่น ช่วยเหลือคนจริง ๆ หรือนโยบายอย่างเช่น เราจะดูแลลูกค้า customer service อย่างดีอะไรเงี้ย และหลายๆครั้งหลายๆโรงพยาบาลหลายๆที่ก็ออกนโยบายมาแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ Max Goodwin ได้แสดงบางอย่างให้เราเห็นในฐานะ leadership ว่าเขายัด culture นี้ลงไปในองค์กรเขายังไง culture ของเขาเนี่ยคือการช่วยเหลือคนไข้ แต่เขาจะมีคำ motto เลยอะเหมือนกับสโลแกนของเขาเลยคือ how can I help เป็นคำพูดที่สั้นกระชับ แต่โชว์เลยว่าฉันจะช่วยเหลือคุณได้ยังไง
How can I help? I work for you so you can work for your patients. How can I help?
ตั้งแต่ฉากไล่คนออกละไล่คนออกเสร็จปุ๊บเขาก็ถามเลยว่า
So,
ทุกคนในห้องนี้
let me ask again.
ผมจะช่วยเหลือคุณได้ยังไง นะครับแล้วก็เขาไม่ใช่ ทำแค่นั้นนะครับ
How can I help?
เขาลงไปใส่คำนี้
How can I help?
ให้กับทุกๆคนตั้งแต่หัวหน้าแต่แผนกของเขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่า
How can I help?
how can I help ช่วยเหลือคุณได้ยังไง ยันลงไปถึงภารโรงเ
Más y nuestras tasas de infección cayeron en picado.
ขาลงไปนะครับออกจากหอคอยของเขาออก จากการเป็น
Ese hombre salvó más vidas en un día que yo en un mes.
ผอ. ที่อยู่บนนั่งโต๊ะ ลงไปเดินคือง่ายๆเลยคิดดูดิผอ.ไม่
Entonces,
ใส่รองเท้าหนังอ่ะผอ.ใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อวิ่งและไปดูทุกแผนกเพื่อเข้าใจจริงๆว่า
¿cómo puedo ayudar?
คนในแต่ละแผนกของเขาเป็นยังไงบ้างและเข้าใจคนของเขาบ้างและช่วยเหลือเขายังไงบ้างผมได้บอกให้เลยว่าอันนี้เป็นหลักการอันนึงที่ผมเรียกว่า servant leadership servant leadership ก็คือถ้าวันนี้คุณอยากให้พนักงานหรือทีมงานคุณช่วยลูกค้าคุณมากขึ้น เหมือนเขาอยากให้หมอเขาเนี่ยช่วยคนไข้มากขึ้นเขาก็ทำหน้าที่เป็นการช่วยหมอให้เขาทำงานง่ายขึ้นเพื่อเขาจะได้ช่วยคนไข้มากขึ้นไม่ใช่กลับด้านกันเพราะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยมันกลับด้านก็คือพนักงานต้องเสิร์ฟหัวหน้า แล้วลูกค้ามาทีหลังแต่เขาอยากกลับกันก็คือเขาอยากให้หมอเนี่ยช่วยคนไข้ตัวเขาเองเนี่ยช่วยคุณหมออีกทีหนึ่งงั้นวันนี้ครับเขาเข้าไปในแต่ละแผนกเรียกทุกแผนกคุย debrief แผนกแล้วก็ดูซิว่าเขาช่วยเหลือในแต่แผนกได้ไงเพื่อให้แผนกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่า ผู้บริหารระดับผอ.เนี่ยยังลงมาช่วยเหลือเขาเลยจนทุกๆแผนกเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มรู้แล้วว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่แค่มาพูด มาสัญญาแบบลมๆแล้งๆแต่ทำจริงจนมีภารโรงเดินมาบอกเขาว่า
Are you Dr. Goodwin's wife?
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นผอ.คนแรกเลยที่มาช่วย ผมมาคุยกับผม
I just want to say that your husband is the first man
แล้วก็ บอกว่า คุณจะช่วยเหลือผมยังไง
in his position
เขาก็ซื้อ ใจของตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนใช่ครับครั้งแรกมันเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนใจของ
to care about the janitors.
คน
We waiting for good news.
ให้เขาเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนองค์กรเราได้ 1. มีคำจำกัดความสโลแกนบางอย่างที่จะสะท้อนถึง mission ขององค์กรและที่2ก็คือเราต้องลงไป ใส่สิ่งนี้ตั้งแต่เบื้องล่างจนถึงเบื้องบนแล้วก็ผู้นำต้องเป็น walking example ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการตรงนี้ถ้าคุณกลับไปดูใน New Amsterdam คุณจะเห็นเลยครับว่าเขานั้นลงไปคุยและลงไปสร้าง culture ใหม่ในองค์กรเขาและนี่แหละครับคือบทเรียนในการใส่ culture ใหม่ในองค์กรใหญ่ ได้อย่างแท้จริงครับ
How can I help?
Well, there's candy machines in the pediatric ward. You know what's not good for kids before 9 a.m.?
Does it start with C and end with childhood obesity?
Yes.
Consider him gone. Mi clínica anterior tuvo una crisis de infecciones y tres directores médicos no podían encontrar la solución. Yo tampoco pude, pero un conserje sí pudo. Entregó todas las mañanas. Los sellos estaban rotos, haciéndolos antihigiénicos. Cambiamos la compañía, pagamos un poco más y nuestras tasas de infección cayeron en picado. Ese hombre salvó más vidas en un día que yo en un mes. Entonces, ¿cómo puedo ayudar?
ฉากนี้นะครับรวมของหลายๆ EP เลยนะครับ ที่ผมเห็นเลยว่า Max Goodwin เนี่ยทำสิ่งนี้ก็คือ สร้าง win-win ด้วยการคิดนอกกรอบ คือผู้นำหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็น extreme นะครับ ก็คือคิดทางแก้ได้แบบเดียว หรือแก้แบบ traditional แก้แบบที่มันแบบทำทั่วไป แต่ Max Goodwin เนี่ยแสดงให้ผมเห็นในหลายๆ ตอนเลยว่า เขาคิดนอกกรอบยังไง เพื่อที่จะทำให้ New Amsterdam เนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ ไม่ขาดทุน มีเกิดผลกำไรและช่วยคนไข้ได้จริงๆ เพราะต้องบอกนิดนึงครับโรงพยาบาลรัฐตอนนี้เป็นหนี้อย่างมหาศาล เพราะว่าอะไรเขารักษาทุกคนเลยครับที่มีอาการไข้มา เพราะเขาเป็นโรงพยาบาลรัฐ ที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีคน homeless ก็คือไร้บ้านอยู่ และมีคนบางคนเนี่ยที่เขารู้ว่าบางวันที่มันหนาวมากๆ หรือบางทีแผลเล็กน้อยและอยากจะหาที่นอน ก็เลยมานอนในโรงพยาบาล มันเป็นช่องโหว่ในโรงพยาบาลที่มีบางคนรู้และใช้ จนเขามาเจอคนคนหนึ่งในหนังเรื่องนี้เขาเรียกว่า frequent flyer ก็คือเข้ามาในโรงพยาบาลเยอะมากเลย จนเราประเมินได้เลยว่ามีคนคนนี้ที่เป็นคน homeless คนนี้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยและใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยถึง 1.4 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
Do you know that Andy Keener has been in this hospital over 100 times?
He's a frequent flyer.
My math is correct, and I'm pretty sure that it is. Andy Keener has cost New Amsterdam $1.4 million this year.
ปีปีหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 30 กว่าล้านบาทถึง 45 ล้านบาทในการมารักษาอะไรบ้างอะ บางทีก็มารักษาเรื่องของเข่าบ้าง เพราะว่าล้มบ้าง เพราะว่า homeless ไงไร้ที่บ้านอยู่ บางทีก็หนาว บางทีก็เจ็บเข่าแก่ด้วย ไม่มีที่อยู่ด้วย ก็เลยมีแผลเยอะแยะมากมาย รัฐบาลจ่ายหมด คนนี้ก็เลยรักษาเยอะมาก เสียตังค์เยอะมาก แล้ววันนี้ครับแม็กซ์กูดวินเนี่ยเขาได้คิดเลยว่าเฮ้ย ถ้าคนคนนี้มาเยี่ยมโรงพยาบาลเยอะขนาดนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาเขายังไง คิดไปคิดมาเขาคิดนอกกรอบตรงที่ว่า ประหยัดเงินให้โรงพยาบาลได้ แล้วก็ทำให้คนคนนี้ที่เป็นคนไร้ที่อยู่เนี่ย homeless เนี่ย เขาได้ win ด้วย win-win ในการแก้ปัญหาคือเช่าอพาร์ตเมนต์ให้คน homeless อยู่ ผู้บริหารระดับสูงที่เป็นเหนือผอที่เป็นบอร์ดเนี่ยมองว่า มึงบ้าเปล่าวะ จะเช่าให้เขาอยู่เนี่ยนะ มันจะ work เหรอเขาบอกว่า เฮ้ย คุณลองดูดิ คุณเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เขาอยู่เนี่ย คุณประหยัดได้เยอะมหาศาลเลยนะ แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแม็กซ์กูดวินได้เห็นเลยว่าศักยภาพของคนคนนี้ที่เป็น homeless เนี่ยไม่ใช่แค่เข้าโรงพยาบาลบ่อย แต่รู้จักโรงพยาบาลดี
Dude, you can't get to the
แล้วแนะนำคนที่เพราะโรงพยาบาล New Amsterdam มันใหญ่
floor. Built.
มาก
You got to take the elevator to the third floor, then take the breezeway to Harriman.
แนะนำ ให้คนที่เข้ามา เนี่ย คือทำตัวคล้ายๆ receptionist อะ
Then you take the second set of elevators to 12, and then you walk
เพราะว่าคนหลายๆคน เข้ามาใน ER เข้ามาใน แผนกแล้วต้องแบบจะถามว่าแผนกนู้นไปยังไงเอ็กซเรย์ไปยังไง หรือจะส่งหัวใจอย่างเงี้ยจะไปยังไงดี แต่ homeless คนนี้เขารู้ดีว่าแผนกไหนมีอะไรบ้าง เขาก็เลยจ้าง คนคนนี้เป็น receptionist ต่อ แล้วก็ให้เขาผ่อนอพาร์ตเมนต์ของเขาเองที่โรงพยาบาลทำให้ แปลว่าอะไร แปลว่าตอนจบของฉากนี้ก็คือ Max Goodwin เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ค่าที่พักให้เขาเลย และโรงพยาบาลประหยัดได้ถึง 1.4 ล้านเหรียญ นี่คือวิธีการสร้าง win-win แต่ไม่ใช่แค่ฉากเดียว มีหลายฉากครับ มีพนักงานหลายคนในองค์กรของเขานะครับ ในฉากหนึ่งนะครับ ที่ obsolete หรือ ไม่มีงานทำแล้ว เพราะว่าเป็นมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น มีคนหนึงเคยเอ็กซเรย์มาก่อน คือดูฟิล์มเอ็กซเรย์มาก่อน หรืออีกคนนึงนะครับทำตัวอัปเกรดคอมพิวเตอร์ทุกอันเลยในองค์กร หรืออีกคนนึงนะครับ มาเฝ้าที่จอดรถ แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยคนพวกนี้ ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าเนื้องานเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้ว เขาก็เลยเรียกทั้งหมดทุกแผนกมาเนี่ยเพื่อมาคุยกันว่ามีใครบ้างที่มีงาน แต่ว่าเริ่มไม่มีประโยชน์ในองค์กร แล้วก็ทำ win-win ตรงที่ว่าให้คนพวกนี้ไปทำในสาขาอีกสาขาหนึ่งของโรงพยาบาล ผมเห็นเลยว่าเขาพยายามคิดหาทางแก้ตลอด แล้วผมชอบตรงนี้ที่สุดเลย เขาถามก่อนนะว่าคนพวกนี้ติดปัญหาอะไร แล้วตอนคนพวกนี้ถามว่าคุณถามผมแล้วคุณมีทางแก้ให้ผมไหม เขาบอกว่ายังครับ แต่เดี๋ยวผมหาทางให้ ยังครับผมหาทางให้ คือมันเริ่มจากจิตใจก่อนว่า how can I help เป็น culture หลักที่ Max Goodwin อยากทำขึ้นมา คืออยากช่วยเหลือคนจริง ๆ แล้วด้วยจุดประสงค์เนี้ยเขามีจุดยืนที่จะช่วยเหลือ แต่เขายังหาทางไม่ได้นะในช่วงแรกๆ เขาก็คือค้นหาไปเรื่อย คิดไปเรื่อย จนสุดท้ายแล้วเขาก็ปิ๊งแวบว่าเออจะทำยังไงที่ทำได้ แล้วก็ได้ solution ดีๆ ขึ้นมา สิ่งที่ผมจะบอกคือว่า ผู้นำที่ดี ต้องมีจิตใจอยากช่วยเหลือจริง ๆ ทางแก้จริง ๆ อาจจะยังหาไม่เจอ แต่ถ้าเรามีจุดยืนอยากช่วยเหลือ เดี๋ยวทางมันจะมาเอง แล้วในทางที่มาเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เปลี่ยนจากสิ่งที่คิดว่า impossible เป็นไปไม่ได้ เป็น possible ได้ นั่นคือ leader อย่างแท้จริง และนี่แหละครับคือผู้นำที่สร้าง win-win เปลี่ยนปัญหาที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ และนี่แหละครับคือผู้นำอย่างแท้จริงที่เราได้เรียนรู้จาก ซีรีส์ New Amsterdam ครับ
Whacking you, I'm hiring you. Ends today with your help.
Sounds great, but kinda over the parking attendant thing.
Good, because you'll be running our reception area, greeting people, making sure they feel at ease.
That I can do.
Anna, you'll be installing our new computer systems. And Jessica, you'll be caring for the community who raised you and who needs you now.
Thank you, Max.
Hello? I hope I'm not too late.
Everyone, meet our new radiology department.
ผู้นำที่ดี ต้องไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงเลย ไม่ใช่ว่าเรามีลูกรัก เรามีเด็กเส้นเข้ามา เรามีคนที่เราสนิทด้วย และลำเอียงกับเขา คุณจะเป็นผู้นำที่ห่วยแตกมาก ถ้าคุณเป็นแบบนั้น และแม็กซ์กูดวินใน New Amsterdam ได้โชว์ถึงฉากนี้ คือมีหมอคนหนึ่งนะครับที่เป็นหมอ ER เป็นหมอที่เก่งมากเลย ตั้งใจมากทำงานแบบหลายหลายชั่วโมง ไม่หยุดไม่หย่อนเก่งมากเลย แต่ก็คือเขาเอาการทำงานเนี่ยมาแก้ปัญหาในใจเขา จนติดยา และการที่เขาติดยาแล้วไม่นอนเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจได้ไม่ดี ตัดสินใจผิดพลาด คีย์ข้อมูลผิด ง่ายๆเลยจินตนาการนะว่าคนไข้คนนี้แพ้เพนิซิลลิน แล้วเราจ่ายยาเพนิซิลลินตายเลยนะ คนไข้คนนี้ถ้าเกิดยิ่งอยู่ในเคสของการที่ต้องผ่าตัดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยตายแน่นอน แม็กซ์กูดวินเห็นตรงนี้และฉากนี้ผมชอบมากเลย เพราะว่าคนคนนี้เป็น Department Head เป็นหัวหน้าแผนก ER สนิทกับเขามากเลย เชื่อใจกันได้ แต่เขาไม่ลำเอียง เขาไม่เรียกคนคนนี้ว่าเด็กเส้น เขาไม่เรียกว่านี่เป็นลูกรักเขา เขากล้าที่จะเอางานก็คืองาน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันก็อีกเรื่องหนึ่ง แยกกันให้ชัดเจน และนี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้นำต้องทำ เพราะว่าอะไร ถ้าเขายังคงทำ double standard มี 2 มาตรฐาน เฮ้ยอันนี้เด็กเส้นกูเว้ย ดูแล เฮ้ยอันนี้เป็นคนที่ทำตามกฎได้ ผมบอกให้เลยครับ culture ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบากล้มละลายแน่นอน แล้ววันนี้ครับเขาตัดสินใจเลยครับว่าให้หัวหน้าแผนก ER เนี่ยชื่อโลเรนเนี่ย ไปผ่านกระบวนการในการดูซิว่าเอ้ยใช้ยาจริงไหม แล้วเป็นหมอได้ดีจริง ๆ หรือเปล่า แล้วมีปัญหาหรือเปล่า จนสุดท้ายแล้วเขาก็หยุดพักงานหมอคนนี้ที่เป็นหัวหน้า ER ให้เขาไปรักษาตัวให้เรียบร้อย แล้วก็รักษาตำแหน่งนี้ไว้ เพื่อเมื่อไหร่เขารักษาเสร็จก็ให้กลับมาทำงานได้
When you make it, your job's gonna be right here waiting for you.
ฉากนี้ผมบอกให้เลยว่ามันสั้นนะ แต่มันโชว์ให้เราเห็นเลยว่าผู้นำที่ดีต้องรักษาความเสมอภาค ต้องดูเลยว่าคนไหนทำหน้าที่เขาได้ เพื่อให้สุดท้ายแล้วทั้งระบบก็คือโรงพยาบาล New Amsterdam เนี่ยยังคงให้บริการที่ดีได้แก่คนไข้ ถ้าเขายังเสน่หาลูกรักหนึ่งคน หรือเด็กเส้นหนึ่งคนเนี่ยสุดท้ายแล้วโรงพยาบาลมันจะรวน ระบบมันจะรวน แล้วเขาจะบริหารแบบเถรตรงไม่ได้ และองค์กรก็จะเสีย culture และทุกคนก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย กูทำดีก็เสมอตัว ถ้ากูเป็นเด็กเส้นคงได้ดีแหละ และเนี่ยครับมันทำให้มันไม่มีประสิทธิภาพงั้นวันนี้ถ้าคุณรักคนของคุณ คุณรักองค์กรของคุณ คุณต้องอย่าลำเอียง แม้แต่นิดเดียว ดูแลทุกคนอย่างเสมอภาค แล้วจัดการเรื่องคนให้ชัดเจน ความสัมพันธ์ส่วนตัวต่างหาก งานคืองาน และนี่แหละครับคือสิ่งที่ Max Goodwin ให้เราเห็นในฐานะผู้นำที่ดี
So this must be some VIP for you to drag me all the way up here.
It is.
So, who's the patient?
You are.
คือวันนี้ผมอยากจะสรุปเลยนะครับว่าในหนังเรื่อง New Amsterdam เรื่องนี้เนี่ยนะผ่านตัวละคร Max Goodwin เนี่ยนะครับช่าง Impact และช่าง Change อย่างแท้จริงเลยนะครับ ผ่าน 5 ข้อที่ผมได้แบ่งปันไปตั้งแต่ 1 เลย ล้างเลือด คือถ้าจะเปลี่ยนแปลงองค์กรก็ต้องสร้าง change คนไหนที่มันเป็นส้มเน่าหรือเลือดเน่าของเราก็ถ่ายเลือดออกนะครับ ตั้งแต่การฉากไล่คนออกทั้งหมด อันที่ 2 ก็คือ รวบรวมคนที่ใช่เข้ามาเป็นจุดยืน leadership team แล้วก็ลงไปสร้าง culture ใหม่ด้วยคำพูด how can I help มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลย จนตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างคนทุกคนมาพูดคำเดียวกันเลยว่า how can I help how can I help how can I help ผมช่วยเหลือคุณได้ยังไง จนมันติดปากตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงระดับล่าง labor นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขานะแก้ปัญหาในองค์กรของเขาเนี่ยด้วยการสร้าง win-win ต่อเนื่องเลยก็คือ ไม่ใช่ว่าคนหนึงต้องแพ้ตัวโรงพยาบาลต้องชนะ แต่ว่าคนไข้ชนะ โรงพยาบาลก็ชนะอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยแฟร์ว่ะอยู่ที่เนี่ยคนไข้ก็ได้ คนทำงานก็ได้ เขาเชื่อใจพนักงานเขาด้วยความตั้งใจที่ดี good intention เมื่อหัวหน้าของเขาเนี่ยไม่ work เนี่ยเขาก็ไม่ลำเอียงเลย ถ้าเกิดทำผิดระเบียบไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันฆ่านโยบายของการที่จะเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ทำเพื่อคนไข้อย่างแท้จริง งั้นทั้งหมดเนี่ยแหละครับผมได้บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ในซีซั่นนี้ซีซั่น1เองนะ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวในซีซั่นอื่นๆด้วย แต่ในซีซั่น1เนี่ยมันทำให้ผมสะท้อนเห็นภาวะผู้นำที่มีความสนุกสนานจากการดูซีรีส์แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำที่รักคนอย่างแท้จริง แล้วแม็กซ์กูดวินไม่ใช่เป็นผู้นำที่ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ปัญหาเรื่องส่วนตัวสูงมาก แต่เขาอะเป็นผู้นำที่มีใจรักคนจริงๆ แล้วก็มีภาวะผู้นำที่รับผิดชอบและแก้ปัญหางั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะหาผู้นำในอุดมคติ อยากจะเรียนรู้ อยากจะเห็นตัวอย่างจากเคสจริงๆ ผมอยากให้บอกเลยว่าติดตามเรื่อง New Amsterdam ซีซั่น1และคุณจะเห็นว่าผู้นำที่เปลี่ยนแปลงองค์กร ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นยังไง ลองดูครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะคอมเมนต์มาถามคำถามเรื่องของอะไรมาในซีซั่นนี้ถามเข้ามาใน YouTube ได้เลย คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ว่าผู้นำที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง ก็ฝาก Albert Academy ด้วยนะครับ YouTube ของเรา Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคราวหน้าครับ ขอให้คุณนั้นเป็นผู้นำอย่างที่คุณตั้งใจ พาองค์กรไปในเป้าหมายที่คุณฝันไว้นะครับ แล้วเจอกันในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ